Let's go.
สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าโตโยต้าทุกท่านครับ พบกับเซลปาร์คอีกแล้วนะครับ วันนี้พามาดูรีโวแต่งหล่อ GR Sport พร้อมล้อ Galaxy ยางโตโย Open Country นะครับ เตรียมส่งมอบลูกค้าครับผมคันนี้ สวยไหมครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูข้างหน้าครับ แปลงหน้า GR Sport ครับ อะไหล่แท้ครับ พร้อมทำสีที่ศูนย์ มีคุ้มครองในประกันชั้นหนึ่งนะครับ สวยมากๆครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักปลั๊กมาได้ครับ นี่ครับ นี่ครับล้อแม็ก Galaxy นะครับ ลายใหม่ล่าสุด พร้อมกับยางโตโย Open Country RT นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกได้นะครับ RT AT หรือว่าจะเป็น ST3 นะครับ สายซิ่งก็เลือกได้ครับ คันนี้ลูกค้าเลือก RT นะครับ ก็ใช้งานเข้าสวนได้ครับ ลุยได้ครับ ตัวนี้ถนนดำก็ได้ครับ นี่ครับ เบ้ามือเปิดประตู roll bar ท้ายเหล็ก นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูข้างหลังครับ สวยไหมครับ ลูกค้าสนใจก็ทักปลั๊กมาได้เลยนะครับ นี่ครับ กันชนท้ายเหล็กครับ ตัวนี้ครบครับทำสีคิ้วซุ้มล้อให้ครับ ตัวนี้ใช้งานได้จริงครับบัญชนกันชนท้ายเหล็ก วันนี้ลูกค้าจะไปใช้งานในสวนขอบคุณ FC จากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ วัดหลวงพ่อโสธรปักไปกราบไหว้บ่อยมากเลย วันนี้ลูกค้าเดินทางมาเอาที่ศูนย์ครับ เป็นวันหยุดวันอาทิตย์ บันไดข้าง TRD ครับผม
Let's go.
ครับ ลูกค้าสนใจก็สอบถามปลั๊กมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 093-125-2269 สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจตอนนี้แต่งให้ฟรีนะครับ แปลงหน้า GR Sport roll bar กันชนท้ายเหล็ก บันไดข้างสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามปลั๊กได้เลยนะครับ โปรโมชั่นตอนนี้แต่งให้ฟรีครับผม